โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอ็มจากช่อง Mr. MandM นะครับผมก็ใน part นี้นะครับผมก็จะมาทำฟาร์ม Villager ต่อนั่นเองนะครับผมซึ่งผมต้องไปพาแกะมาเลี้ยงเพื่อที่จะได้ตัดขนแกะมาทำเตียงให้ NPC เพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เตียง NPC เต็มหมดแล้วนะครับผมจาก part ที่แล้วรับ NPC เข้ามาน่าจะครบทุกตัวในหมู่บ้านแล้วนะครับผมโอเค ก็วันนี้ภารกิจก็คือผมต้องไปพาแกะมาพาสัตว์อื่นๆมาด้วยนะครับผมมาเลี้ยงบริเวณหมู่บ้านก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปทำฟาร์มสัตว์ตรงใกล้ๆ spawn ด้วยนะครับผมเพราะว่าในอนาคตผมก็ต้องเลี้ยงสัตว์อยู่ดีนะครับผมมาเลี้ยงที่ตรงนี้เป็นการชั่วคราวนะครับผมเพราะผมต้องอยู่บริเวณนี้บ่อยนะครับผมต้องเลี้ยง NPC ต้องให้ NPC ทำอาชีพใหม่นะครับผมเอาเป็นว่าเราไปหาสัตว์แต่ละชนิดมาเลยดีกว่านะครับผมโอเคสัตว์ที่เราต้องการในตอนนี้นะครับผมก็จะมีแค่วัวกับแกะก่อนนะครับผมที่ผมจะมาเลี้ยงบริเวณนี้นะโอเคอย่างแรกเลยนะครับผมก็จะต้องคราฟรั้วไว้ก่อนนะครับผมเพื่อวางพื้นที่ให้ถูกนะครับผมว่าเราจะเอาสัตว์แต่ละชนิดมาเลี้ยงตรงไหนนะครับผมโอเคผมว่าน่าจะประมาณแถวๆนี้ละกัน ก็พื้นมันยุบไปนิดหน่อยก็เอาดินมาโปะๆแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวนะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยมืดซะแล้ว โอเคผมปูไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบเลี้ยง ขนาดใหญ่มากนะครับผมก็แค่พอมีกินมีใช้ในช่วงแรกนะครับผมก็ปักไฟบริเวณรอบๆด้วยนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องมาห่วงกังวลเรื่อง monster นะครับผมตอนเวลาเราเลี้ยงสัตว์เนาะ เมื่อ part ที่แล้วนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวนะ golem มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยสงสัยน่าจะตาม monster ลงไปนะเนี่ยก็ part ที่แล้วนะครับผมเจอซอมบี้บุกตรงแถวๆนี้นะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่ามันมืดด้วยแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามี NPC อยู่แถวนี้หรือเปล่ามันก็เลยแบบว่าพากันมาเป็นฝูงเลยนะครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับโอ้ เดี๋ยว เฮ้ยซอมบี้มาจากไหนเยอะแยะเนี่ยโอเคก็ถ้ามีซอมบี้เกิดแถวๆนี้ก็ให้พี่โกเลมจัดการละกันระหว่างนี้คิดว่าผมน่าจะไปลากสัตว์มาตอนเช้าแล้วกันตอนนี้ก็ปูเป็นรั้วไว้ก่อนนะครับผมก็ผมจะปูเป็นแบบว่ารั้วสี่เหลี่ยมๆไปก่อนเลยแล้วกันเพราะว่ามันง่ายดีนะครับผม <laughs> แล้วก็แบ่งสัดส่วนได้ชัดเจนด้วยนะครับโอเคแล้วก็เราจะแบ่งครึ่ง ประมาณ นี้แล้วกัน ถ้าอันไหนใหญ่กว่าผมจะให้วัวอยู่นะครับผมไหนดูซิ โอเคฝั่งนี้เล็กกว่าฝั่งนี้ใหญ่กว่าก็ฝั่งนี้ผมจะให้เป็นของวัวแล้วกันของแกะน้อยเพราะว่าหนังวัวผมต้องใช้ในช่วงแรกๆด้วยนะครับผมเพราะว่าจะเอามาทำโต๊ะ enchant นั่นเองนะครับผมก็ในพรุ่งนี้เช้านะครับผมก็จะไปลากวัวแล้วก็แกะมานะครับผมตอนนี้ขอนอนก่อน โอ้ยเหมือนตะขากสเลดเลย โอเคเช้าแล้วนะครับผมก็จะไปลากสัตว์มานั่นเองนะครับผม โดยที่ผมจะใช้รวงข้าวนั่นแหละในการลากนะครับผม เราจะไปลากสัตว์จากตรงไหนดี เพราะว่าตอนที่ผมไปหาแกะรู้สึกว่าแถวนี้มันจะไม่มีแกะนะครับผม ต้องไปลากไกลๆหน่อย มีม้า มีไก่ ผมจะไม่เลี้ยงไก่แล้วกันนะ โอ้ ตรงนู้นเหมือนจะเป็นซาวาน่าใช่ไหม เออใช่ มีต้นอะเคเซีย เคมีหมูแถวนี้ เดี๋ยวนะ วัวกับแกะหายไปไหนหมดเนี่ย ผมก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์แถวนี้เลยนะครับผมฆ่าแค่แกะ3ตัวเอง ที่เหลือไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ โอเค มีแกะตรงนี้ ต่อไปก็เหลือวัวสินะ มามามาตามมาตามมา เราจะให้อาหารนายอย่างดี แบบที่ไม่เคยมีใครให้มาก่อน ก็เดี๋ยวช่วงแรกๆผมก็จะทำเป็นฟาร์มขนแกะด้วยนะครับผมแบบอัตโนมัตินะ เพราะว่าในอัปเดตเนี้ยมี Warden มาใช่ไหม ซึ่งผมคิดว่าขนแกะน่าจะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับการไปลงใน biome Deep Dark นะครับผม สวัสดีม้า ม้าเดินตามด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมขอลองเดินใกล้ๆ เฮ้ย ใช่เปล่า ม้าเดินตามข้าวเปล่า อ๋อ ไม่ใช่เนาะ ไม่แน่ใจว่าผมต้องถืออะไรถึงม้าถึงจะเดินตามนะครับผม อาจจะเป็นแครอททองมั้ง ไม่แน่ใจแฮะ มามามาเข้ามาเข้ามา จึ๊บจึ๊บ เยี่ยม ขยายพันธุ์ซะ เย่ได้ชิปเมนแล้ว ต่อไปก็คือวัวนะครับผม ซึ่งตอนที่ผมมาหมู่บ้านผมเห็นวัวแถวๆนี้นะ แล้วก็ยังไม่ได้ฆ่าด้วย อยากมีระบบจัดของจังเลย ผมต้องการกรรไกรก่อนนะครับผม เพื่อที่จะมาตัดขนแกะเนาะ ชิป ชิป โอเค ได้มา6นะครับ ก็มาทำขน ทำพรม ข้าม รั้ว จึ๊บ โอเค แค่นี้ก็พอนะครับผม ก็ต่อไปเราจะไปลากวัวมานะครับผม ตอนผมมาผมเห็นตัวเดียวแฮะ ไม่แน่ใจว่ามันมีอีกหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอละ เจอละ อุ้ย มีกระดูกฟรี ขอบคุณครับ วัวมี1 2ตัว อุ้ย เจอกระดูกฟรีแล้ว วัวมีแค่2ตัวเหรอ ผมว่ามันมีเยอะกว่านี้นะ มา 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 come on come on โอเค เรียบร้อยนะครับผม การผสมพันธุ์สัตว์ทั้ง2ชนิดนะครับผม โอเค ในระหว่างนี้ก็ผมจะทยอยตัดขนแกะด้วยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมก็ต้องใช้มันทำเตียงให้กับ NPC นะครับผม โอเค ได้มา2เตียง โอเค ระหว่างนี้ก็มีโกเลมเกิดด้วยNPC ไปไกลๆดิ <laughs> ผมจะจัดการ จิ้ม จิ้ม โอเค ก็เหมือน part ที่แล้วผมเห็น golem อีกนั่นไง ผมก็จะฟาร์มเหล็กจาก golem ซะส่วนใหญ่นะครับผม เพราะว่ามันฟาร์มง่ายที่สุดแล้ว ถ้าผมไปลงเหมืองอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเจอเหล็กตอนไหนนะครับผม เพราะว่าเหล็กมันอยู่ลึกขึ้นแล้วนะ จากเวอร์ชันเก่าๆนะครับผม จิ้ม จิ้ม มีอีกหรือเปล่านะ ไม่รู้แฮะ ก็มี NPC ที่ขังอยู่ในบ้าน2ตัวนะครับผม เพราะว่าเผื่อว่าแบบในฟาร์มโดนซอมบี้กินตายหมดอะไรเงี้ย ก็เผื่อไว้เฉยๆนะครับผม ก็ระหว่างที่รอสัตว์แต่ละชนิดโตนะครับผม ผมก็จะขอฟาร์มเหล็กไปเรื่อยๆแล้วกัน โอ้โอ หินผมหมดแล้วแฮะ ผมยังไม่อยากใช้เหล็กในการทำอุปกรณ์นะครับผม เพราะว่ามันเปลืองนะ กว่าโกเลมจะเกิดก็อีกสักพักเลย เพราะว่า NPC นอนด้วย น่าจะเพราะอย่างนั้นนะ โกเลมมันก็เลยไม่เกิดเพิ่ม ระหว่างที่ผมรอให้โกเลมเกิดหรือว่ารอให้สัตว์โตเนี่ย ผมก็ขอโละบ้านตรงนี้ทิ้งเลยละกัน เพราะว่าผมบอกตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วว่ามันเกะกะเนาะ ก็โละเสร็จน่าจะเช้าพอดีนะครับผม จากพระจันทร์ โอ้ โกเลมเกิดพอดีนะครับผม NPC ตื่นก็คือโกเลมก็จะเกิดทันทีเลย เอาเป็นว่าขอจัดการโกเลมก่อนแล้วกัน เอ้ย อย่าขึ้นมา ตีไม่โดน ตีไม่โดน ดันมาเกิดตรงตอนที่ผมกำลังทุบบ้านนี่ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการโละบ้านตรงนี้นะครับผม ก็ได้ของมาเยอะพอสมควร ไม้ก็นิดๆหน่อยๆ ที่เยอะก็คือบันได ผมไม่แน่ใจว่าจะเอาไปทำอะไรต่อดีคิดว่าอาจจะเอาไปสร้างบ้านในอนาคต ลูกวัวโตไม่ทันเลย คือ ได้มา3ตัวแล้วยังไม่โตสักตัว โอเคได้เตียงมาอีก2 ก็ผมก็จะเอาแค่2แถวก็พอมั้งเตียงอะ เพราะไม่งั้นมันจะรู้สึกว่าเยอะเกินไป โอเค ในระหว่างนี้ก็ผมว่าจะให้ NPC ทำอาชีพ เป็นที่ใช้ smithing table ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร NPC ที่ทำอาชีพนี้นะครับผมก็พอปลดล็อกขั้นสูงสุดแล้วเนี่ย มันจะได้เป็นอุปกรณ์ต่างๆแบบไดมอนด์นะครับผม โอเค ตอนแรกมันก็จะขายอุปกรณ์แบบ ถูกๆก่อนนะครับผม โอเค อันนี้ได้ขวานมา เยี่ยม ทำต่อไป ก็มีอีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพที่ใช้เตาเผา Blast Furnace เอาอะไรเผาดี เอาบันไดเผาแล้วกัน ผมยังไม่ได้ใช้ระหว่างนี้ก็ ผมจะไปหา gravel เพราะว่าผมต้องการที่จะแลกมรกตด้วยไม้ stick เป็นหลักนะครับผม gravel มันจะอยู่แถวไหนนะ มันต้องอยู่ใกล้แม่น้ำอ่ะ ไม่ก็ตามภูเขา ซึ่ง โอ้ ตรงนี้มีหลุมเบลอเลย โอ้ ตรงนี้มีแกะนี่หว่า ผมไปหาทำไมตั้งไกลวะ ตรงนี้มีสวรรค์หน้าก็อาจจะมีโอกาสเจอทะเลทรายนะ ผมไม่แน่ใจว่าการ generate ทะเลทรายของ patch ใหม่นะมัน generate แบบสุ่มหรือว่าเจอ biome ที่เป็นเขตร้อนใกล้ๆก็จะเจออะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เจอ gravel แล้ว ขอซะหน่อย โอเคได้ flint อู้ เฮ้ย ขุด4ก้อนได้ flint 2 โคตรโชคดีเลยนะเนี่ย ถามว่าผมจะเอา flint มาทำอะไรก็หนึ่งเลยคือเอามาเตรียมทำเป็นหินเหล็กไฟหรือ flint and steel นะครับผม แล้วก็ เอามาทำอาชีพ fletcher นะครับผม อาชีพ fletcher นี้จะรับซื้อ stick นะครับผม ก็ในระหว่างที่ผมฟาร์มมรกตเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้แบบว่าถ่ายมาให้ดูทุกช็อตนะครับผม เพราะว่ามันเป็นการแบบตัดไม้แลกของตัดไม้แลกของอะไรเงี้ยซ้ำไปซ้ำมานะครับผม อุ้ยมี sugar cane ด้วยโอเค ขอเก็บไปปลูกหน่อยละกัน เพราะว่าก็ต้องใช้เหมือนกัน มีวัวแถวนี้ด้วย ว่าไงแซลมอน ขอสักหน่อยละกัน หมันไส้ แซลมอนไปฝากแมวดีกว่า ตอนแรกก็กะจะตีเล่นๆนั่นแหละ <laughs> แบบว่าจะเก็บไว้ทำอาหาร แต่ว่าที่หมู่บ้านก็มีแมวนี่หว่า งั้นผมเอาไปเลี้ยงแมวดีกว่า ในการเล่นเอาชีวิตรอดครั้งนี้ผมว่าผมต้องเริ่มตั้งชื่อแมวแต่ละตัวแล้วแหละ ก็ถ้าใครคอมเมนต์ชื่อที่อยากได้นะครับผมสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลย ว่าแบบอยากจะให้สัตว์ตัวนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรนะครับผม ถ้าไม่เม้นผมก็จะตั้งเองนั่นแหละ ไม่สนละ <laughs> โอเคกลับบ้าน มีถ้ำเยอะนะเนี่ยแถวเนี้ย อาจจะต้องหาเวลามาสำรวจ แต่ว่าชุดเกราะผมแบบ คือชุดเกราะเหล็กใน hardcore เนี่ยรู้สึกว่ามันอ่อนแอมากเลยนะ เพราะ skeleton ก็โหดเหลือเกิน ไม่รู้จะโหดไปไหน แหมพูดถึง skeleton skeleton ก็เกิดต่อหน้าเลย หลบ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 หลีกหลีกแล้วกัน ม้าแถวนี้เยอะมากเลยอะแต่ผมไม่มีอานเนี่ยสิ โอเคไว้ขยายพันธุ์วัวเพิ่ม โอเคโตแล้วตัวหนึ่ง นานนานกว่าจะโตสักตัว แกะเขาโตไปกี่รุ่นแล้วก็ไม่รู้ <laughs> แกะโตไวมากอะ ผมนี่เก็บแทบไม่ทัน ก็ได้หินมาแล้ว โอเค เผาอีกรอบ ขนแกะได้มาเยอะมากครับเป็นเตียงโลด ไม้ไม่พอเหรอ อ้อยได้มานิดหน่อย แล้วก็เลี้ยงแมว แมวตอนนั้นแมวสามสีหายไปไหนแล้วไม่รู้อะ แมวที่เกิดในนี้ไปไหนอะมัน despawn เหรอ คือผมเห็นแมวเกิดในนี้2ตัวแล้วไม่รู้มันหายไปไหนแล้ววะ อาจจะ despawn ไปแล้วก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7 อีกประมาณ7เตียงก็น่าจะเพียงพอแล้ว เพราะว่าถ้าเยอะเกินไปก็ไม่ดี ไม่รู้จะให้ทำอาชีพอะไรถ้าเยอะเกินไป โอเคเราได้หินอันนี้มาแล้ว แล้วก็คราฟเตาเผาอีกอันนึง ชึบ แล้วก็ทำเป็น blast furnace yeah blast furnace จะเป็นบล็อกอาชีพให้ NPC ขายชุดเกราะนะครับผม ก็วางไว้ก่อน รอให้มันตื่นมาแล้วก็มาทำละกัน ก็ในระหว่างนี้ผมก็จะรื้อบ้านตรงนี้อีกหลังละกัน ตรงนี้ไม่มี NPC เนอะ โอเค เสร็จก็เช้าอีกแล้ว ทำไมรู้สึกว่าเวลาจะก่อสร้างหรือว่าจะทุบสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างต้องข้ามวันเลย โอเค พอใกล้เช้าแล้วก็เราก็จะมาทำฟาร์มอ้อยกันดีกว่านะครับผม เป็นฟาร์มอ้อยเล็กๆแล้วกัน โอเค ทีนี้ก็เอาถังน้ำมาเลย แปะ แปะ ก็ทำเป็นน้ำ infinity ไปเลยครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับผม ก็เอาอ้อยมาปลูกเลย ปลูกเรียงกันติดน้ำอย่างนี้ แล้วก็ craft slab มาหน่อยละกัน มันจะได้แบบว่าเดินสะดวกเนาะ โอเค มีเหล็ก 31 แล้ว ไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่า โอ้ย พอดีเลย ผมจะ craft anvil ไว้นะครับผม เพราะว่า ในการแลกของจาก NPC เนี่ย มันต้องใช้ anvil เราต้องใช้ anvil ในการตีบวกของที่เราแลกมาจาก NPC นะครับผม เพราะว่าของที่ NPC ให้มาเนี่ย มันจะแบบว่ากากแมวอ่ะ ไม่ได้ดีอะไรนักหนาหรอก มันต้อง ตีบวกไปเรื่อยๆนะครับผมมันถึงจะใช้ได้ ตอนนั้นที่เราไปหา gravel มานะครับผมเพราะว่าเราต้องการ flint มาทำโต๊ะที่มีชื่อว่าโต๊ะ fletching table นะครับผม2โต๊ะละกัน ก็นี่มีคนมาทำงานละ แลกเป็นกางเกงเหรอ กางเกงมันแพงไปอะนาย เราขอแบบหมวกไม่ก็รองเท้าได้ไหมโอเค อันนี้แลก stick ได้ ก็เอาไม้ที่มีอยู่เลยนะครับผมทั้งหมดเอามาแลก อันนี้แลกอะไรอะ อ๋อแลกลูกธนูไม่เอา โอเค ให้มันข้ามขั้นไปเลย ส่วนนายเอา stick มาให้เราเดี๋ยวนี้ โอเค ว่านอนสอนง่ายดีนี่ ก็จะข้ามขั้นให้แลกธนูได้แล้ว โอเค คนนี้โอเค มีรองเท้า 1 2 3 โอเค ก็ได้รองเท้าอย่างเดียวก็ไม่เป็นไร มันถูกที่สุดแล้วแหละ โอเค แลก stick เพิ่มหน่อย ได้มา5 ขอรองเท้าอีก1 โอเค รอต่อไปนะครับผม แล้วก็จะฟาร์มไม้ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็แลกเป็นมรกต แล้วก็ไปแลกกับไอ้2อาชีพนี้นะครับผม ให้มันปลดล็อกไปเรื่อยๆนั่นเอง ก็ถ้าอยากให้มันไม่เสียเปล่า ก็ผมแนะนำให้เผาทิ้งไปเลย <laughs> อย่างน้อยก็ได้มาเป็นเศษเหล็กนะครับผม ส่วนอันนี้เราก็รอเหล็กอีกอันนึง เอามาทำเป็นหินเหล็กไฟเนาะ เรามีเหล็กแล้ว แล้วก็เอามาคราฟเป็นหินเหล็กไฟ เตรียมจะไปเนเธอร์นะครับผม แต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกนะครับผม ระหว่างนี้ก็เลี้ยงสัตว์ต่อไป แล้วก็ไปตัดไม้นะครับผม ก็ถ้าผมจำไม่ผิดเราต้องการเตียงอีก7เตียงใช่ไหม ถ้าเกินก็ไม่น่าเป็นไรหรอก แต่ว่าไม้หมด โอเค ไม้ขาวก็ได้ พอไหมเนี่ย โอ้โอเค พอดี7เตียง ก็ระหว่างนี้ก็รออย่างเดียวเลยครับ ให้ NPC มาขยายพันธุ์เอง เพราะว่าผมก็ทำฟาร์มให้มันไปแล้ว
2,000 years later.
โอเค ตัดไม้เสร็จแล้ว โอเค ได้ไม้มาเกือบ4ชุด ระหว่างนี้ก็เราไปปลุก NPC มาทำงาน <laughs> มาแลก โอเค โอเค ขอบคุณมาก อุ้ย มีลูก NPC แล้วหนึ่งนี่ว่า โอเค เราขอชุดเกราะก่อนเลย ก็ถัดไปเป็น อุ้ย โอเค ชุดโซ่1แลกไม่ได้แล้ว รอวันถัดไปแล้วกัน เรามีเหล็กใช่ไหม แล้วก็เราก็สามารถคราฟกล่องได้ ชึบ ชึบ คราฟเป็น hopper ไปเลย ก็กล่องวางไว้ข้างบน ทีนี้ก็อันนี้ใช้กล่องเผาได้ไหม โอเค เผาได้ เผาไปเลย ก็ตอนนี้ผมคิดว่าแกะพอแล้ว แต่ว่าวัวต้องขยายเพิ่มอีกเยอะเลย แล้วก็นอนก่อนละกัน ผมว่าจะไปสำรวจแถวแถว spawn ซะหน่อยนะครับผมว่ามันจะมี biome ที่มีต้นไม้ spruce บ้างไหมนะครับผม โอเค เราจะไปสำรวจหาแหล่งกำเนิดของต้น spruce กันนะครับผม กระโดดทำไมเนี่ย เจ็บตัวซะเปล่า เอาต้น spruce ก่อน ตอนนี้สำคัญ โอเค ผมคิดว่าผมไปฝั่งนี้ดีกว่า อู้ เดี๋ยว อ๋อ มันไม่ใช่ ravine มันเป็นแค่แบบ ปากถ้ำ ตรงที่เราอยู่เป็นทุ่งหญ้าเนอะเรายังไม่ได้ข้ามแม่น้ำไปโอเคครั้งที่แล้วมาตรงนี้แล้ววัวเราฆ่าไม่หมด ฆ่าเพิ่มแล้วกัน เพราะผมต้องการหนัง ก็ตรงนี้จะเป็น forest เนอะ โอ้ไม่ drop หนังสักตัวเลย อ๋อเป็น ravine เนาะแล้วก็ข้างล่างมีเหล็กด้วย ขอเก็บเหล็กซะหน่อยละกัน อย่ามี creeper ร่วงลงมาใส่หัวก็พอ ตรงนี้เป็นถ้ำน้ำเนาะ สำรวจนิดนึงแล้วกันมี แมกมา โอเคไม่มีอะไรโผล่มาตรงแม่น้ำ อุ้ยมีอีกหมู่บ้านหนึ่งนี่ว่า โอเคเคลิกสองหลังทำไมมันดูคล้ายๆหมู่บ้านที่เราอยู่ปัจจุบันเลยวะหวัดดีเราจะมาขโมย แท่นปรุงยาทำไมรู้สึกว่า NPC น้อยจังหมู่บ้านนี้ อ๋อประชุมหมู่บ้านโอเคทำไมเวลาที่ผมเจอหมู่บ้านมันต้องโดนเวลาแบบประชุมหมู่บ้านตลอดเลยวะ โอเคมีอะไรให้ขโมยไหมเอ่ยโดทุกอย่าง เรานี่มันโจรของจริง pillager เหรอเฮ้อกระจอกข้างบนนี้ไม่แน่ใจว่ามี NPC หรือเปล่าแต่ว่าถ้าไม่มีก็ขอขโมยเตียงแล้วกันอ้าวมีด้วยโถ่เอ้ยนึกว่าจะไม่มีซะอีก ไม่มี NPC โอเค โอเคเรานอนข้ามไปเลยแล้วกัน หมู่บ้านใหญ่จริงใหญ่กว่าที่เราเจออีกสวัสดี creeper ไม่ได้เจอกันนาน เราไม่ได้ฟาร์ม monster เลยเราไม่ได้ยุ่งกับ monster เลยเอ้ย เจออีกหมู่บ้านแล้วเจอสามหมู่บ้านน่าจะใกล้ๆกันเลยหรือเปล่า ก็ไม่ใกล้นะออกมาตั้ง500บล็อก <laughs> ผมออกมาจาก spawn ตั้ง500บล็อกเลยเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนะ biome อะไรอะ biome หิมะปะเดี๋ยวค่อยไปดูเพราะว่าตรงนี้มันสูงมากตรงนี้ Y 110อะโห โอเคน่าจะหิมะเดี๋ยวอาจจะมีต้นสปูให้เราอุ้ยมีแมวด้วย ไม่ได้เอาปลาติดตัวมา อย่าตามมาไอ้ skeleton จอม ผมสนใจแปลงข้าวตรงนี้มากกว่า <laughs> NPC มันจะลงมาทำยังไงวะเนี่ย โอเคน่าจะหมดละบ้านนี้หมู่บ้านนี้โอเคเราไปดูตรง Snow Peak ดีกว่ามันไม่น่าจะใช่ peak มั้งอาจจะแบบ grove หรืออะไรสักอย่างมันเป็นพื้นที่ราบแต่ว่าอยู่สูงโอ peak แล้วแหละ <laughs> โอ้มันอยู่สูงขนาดนี้มี snow powder ไหมเนี่ยไม่ได้หยิบรองเท้าหนังมาด้วยสิมันดูไม่ค่อยออกนะว่าไหนเป็น snow powder อันไหนเป็น snow ปกติ โอ้ย ชิบหายละ ช่วยด้วย โอ้ อุ้ยอันนี้ก็เป็น snow powder นี่หว่า โอ้โห อันตรายมาก เกือบไปแล้ว เกือบแข็งตายแล้วไง ไม่ได้หยิบรองเท้าหนังมาด้วยหมู่บ้านเมื่อกี้ เป็น snow peak แต่ว่าไม่มีต้นไม้เลย ทำไงไงดี ไม่มีต้น spruce อะขอดูรอบๆก่อน เดี๋ยวเจอหมู่บ้านอีกแล้ว ให้ตายเถอะ หมู่บ้านที่4แล้วเนี่ย หมู่บ้านเยอะจัดเลยไม่อยากได้ต้น อยากได้ต้นนี้เนี่ย เฮ้ยเจอแล้ว ต้น spruce Polish เฮ้ยหมู่บ้านมันใหญ่ไปเป้าเวอร์ชันเนี้ย อันนี้ก็โดดเดี่ยวอีกแล้ว มันมักจะมีบ้านเดี่ยวๆสักหลัง ทุกหมู่บ้าน โอ้ยโอ้ นี่มันกองเฮเบ เอาไว้เลี้ยงใครเนี่ย แต่มันก็ควรจะเยอะเลยหมู่บ้านใหญ่ขนาดนี้ ผมเก็บอันนี้แล้วเดี๋ยวไปตัดไม้ spruce มาดีกว่า มีข้าวกินยันชาติหน้า เดี๋ยวเอาไปเผื่อ NPC ด้วย มี snow powder ไหมเนี่ย กลัวจังเลย เอาอะไรทิ้งเดี๋ยววะ ผมไม่มีช่องเก็บของแล้ว ก็รอนะครับผม รอให้ต้นอ่อนร่วง ขอ sapling กินหน่อยครับ ขอ sapling กินหน่อยครับ โอเคได้ละ 4ต้น ได้5ต้นด้วยแถม โอเค ไป กลับหมู่บ้านตรงนี้ก่อน เพราะว่าผมไม่มีเตียง ขอไปอาศัยเขาอยู่ก่อน เฮ้ย ไม่มีใครอยู่ นอนเลยละกัน เราหาทางกลับบ้านก่อน <laughs> รู้สึกว่ามาไกลมากแล้ว เจอหมู่บ้านหลายหลังเกินไปละ โอเค ผมคิดว่าน่าจะต้องข้ามทะเลไป หรือเปล่า ผมคราฟเป็นเรือแล้วกัน เรือแล้วก็มีกล่องเก็บของด้วย ฉะนั้นเรือชึบ แล้วก็เรือบวกกล่อง โอเค ได้มาแล้ว ทีนี้เราก็ชิปคลิกขวา โอ้ เยี่ยมยอด ใส่ไปเลยเต็มๆ ทีนี้เราก็เล่นเรือโดยที่มีกล่องอยู่ข้างหลังแล้ว โอ้ เป็นไอเทมใหม่สุดยอดไปเลย เป็นเรือที่เหมาะกับนักผจญภัยเป็นอย่างมาก เหมือนมีกระเป๋า backpack ติดตัว <laughs> โอเค ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะผม ก็คิดว่าน่าจะตามแม่น้ำไปเรื่อยๆนะ เจลมาเจลจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนเจล เจลมาเจลจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนเจล โอเค ผมจำน้ำตกตรงนู้นได้ มันเป็นบ้านของเรานั่นแหละ
Okay.
จุดสปาวของเรา เอาล่ะ ทีนี้เราจะขึ้นบกยังไงโดยที่เอาของมาได้ทั้งหมด เอาเป็นว่าอันที่ไม่จำเป็นผมก็จะทิ้งไว้ในนี้แหละ ที่เหลือจำเป็นก็เอาไปด้วยเอ้ย ผมต้องเหลือวัวตรงนี้ไว้นี่หว่า เพราะผมจะเอามาเลี้ยงแถวๆนี้ โอเค กลับมาถึงหมู่บ้านที่รักเป็นที่เรียบร้อย ก็คิดว่า NPC มันน่าจะไม่ได้ผสมพันธุ์ต่อ เพราะว่าผมออกไปไกลเกินไปนะคะผมก็ขอเก็บของแป๊บนึง ก็เตาเผาที่ได้มานะคะผมทั้ง2ชนิดนะ ผมก็จะเอามาใช้เองแล้วกัน แล้วก็เราได้อ้อยมาเพิ่มนะคะผมก็เอามาปลูกเลย เดี๋ยวกลับมาถึงบ้านฝนก็ตกเลยเหรอ เป็นอะไรกับฝนหรือเปล่าเนี่ย ผมเนี่ย คือเวลาเล่น Minecraft ทีไรนี่คือฝนตกตลอดเลย อ้าวตรงนี้ผมเว้นเยอะไปเหรอวะ โอ้ช่างมัน <laughs> ขี้เกียจแก้แล้ว โอเค เดี๋ยวดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีตัวเล็กทั้งหมด 5 ตัว แล้วก็นอนเลยครับผม โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ part ที่2นี้กับการเลี้ยงสัตว์นะครับผม แล้วก็ ไปสำรวจรอบๆมานะครับผม ซึ่งก็เจอแต่ <laughs> หมู่บ้าน แล้วก็เป็น biome ทุ่งหญ้า แล้วก็ biome meadow ซะส่วนใหญ่เลยนะครับผม ยังไม่เจอ biome อื่นเลยนะ แล้วก็ไปเจอ biome Snow Peak นิดหน่อยนะครับผม ซึ่งก็ตรงนั้นก็มีแค่หมู่บ้านอะยังไม่มี structure อื่นๆเลยนะครับผม ก็ได้ปลูกอ้อยแล้ว แล้วก็เลี้ยง NPC เพิ่มเติมนะครับผม มี NPC เพิ่มประชากรมานิดหน่อย แล้วก็ มีบล็อกอาชีพอื่นๆแล้วนะครับผม ด้านหลังนู้น ก็ผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ก็ part นี้อาจจะยังไม่ได้ ก็รอ part หน้าแล้วกัน ผมจะไปฟาร์มนอกรอบเพิ่มเติมนะครับผม เพราะว่ามันก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ